ผมจะเป็นโปร
อ๋อเฮ้ยออกมาเลย
<laughs> ผมจะเป็นโปร เฮ้ย
ว้าวโห โอเค แจ๋วมากนี่ คือพ่อไม่รู้นะลูกอาจจะเก่งพอๆกับพ่อนั่นแหละ ลูกไม้มักหล่นไม่ไกลต้นนะพ่อไม่ได้มาตรฐานนะเอ้าแล้วก็ บางทีลูกอาจจะมีขีดจำกัด อะไรประมาณนี้นะแบบว่า ลูกเนี่ยเก่งอะไรหลายอย่างแต่ว่าไม่ใช่บาสแน่คือพ่อไปอยากให้ลูกชุดบาสทั้งวันทั้งคืนตกลงไหม
ก็ได้
โอเค เอาละเล่นต่อเลย เออนี่ลูก อย่าให้ใครมาบอกลูกว่า ลูกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ แม้แต่พ่อ เข้าใจไหม
เข้าใจอะ
เมื่อลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้เขาจะบอกว่าลูกก็ทำไม่ได้ด้วย แล้วถ้าลูกต้องการอะไร จงเอามาให้ได้ จบแค่นี้ไป